เอียนะครับ มากเลยครับนานจะเจอสักทีนะออออนโอ้โหอ,อ,อะไรกันเนี้ยองนอนดีกว่านะมาเป็นเม็ดๆโอเคแราง,งานสดจากถ้วยนะครับ โอาฝนตกอีกแล้วพี่น้องฝนตกที่กรุงเทพดูบรรยากาศงานหนาวไม่พอฝนยัตกอีกโอเคครับรายงานสดจะพัดกรุงเทครับตอนนี้ลมแรงมากมหาศาล ยอดออมาไม่ได้แล้วนี่โอ้เอาอีกแล้วครับท่านรไเาูไปหมดแล้วลแงนไปคเบคับลมแรงเชียวโอ้โหกจาลมแรงมากครับวันนี้ที่คูเวตเนี่ยนี่ก็ ขุนทรายและพี่น้องชาวไทยจะทำงานต่อไปเพื่อชาติมาอีกแล้ว,วครับ่านฝนตกครับหนาวเลยจมแรงโอ,โอ,โอ้โหต้องการทำงานไม่ได้ทำได้ไหมเนะี่ย

No, no,